ชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงเาละจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาหาอวยพรแก่ท่านทุกทุกคนให้มีความสุขความเจริญและความสำเร็จ สมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนาความปรารถนาของทุกๆคนคงไม่แตกต่างกันนักคือต้องการให้ตนเองมีความสุขความจเจริญ และไอ้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นในปีใหม่นี้จึงขอให้ท่านทั้งหลายรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อให้ อำมาจปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มกำลังข้อสำคัญจะคิดจะทำสิ่งใดให้นึกถึงส่วนรวมและความเป็นไทยไว้เสมองานของตนและ งานของชาติจากใต้ดำเนินก้าวหน้าไปโดยถูกต้องเที่ยงตรงไม่ติดขัดและบรรลุถึงประโยชน์เป็นความสุขความเจริญและความสงบ ร่มเย็นดังที่ทุกคนตั้งใจราถนาขออนุภาพแห่งคุณพระสีรัตนาตรายัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง รักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุกปราศจากภัยให้มีความสุขกายสุขใจตลอดโศกหน้านี้โดยทั่วคัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานศกศพุทธศักราช2557แก่ประชาชนชาวไทยศกส,สพ,พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2557น,นี้เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์สากลสีน้ำเงินเข้ม ทรงผูกเน็คไทสีเขียวอ่อนมีลวดลายเข้าชุดกับผ้าปักรักกระเป๋าฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิดขาวฉลองพระบาทสีดำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับพระเก้าอี้สีขาวหน้าพระกแกลหรือหน้าต่างณพระตำหนักเปี่ยมสุขวางไกลกังวลหัวหินทรงใช้กับคุณทองแดงสุนัขที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2541 สวมเสื้อสีเหลืองหมอบอยู่แทบพระบาทด้านขวาด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับส่วนด้านซ้ายมีพระอบทองประดับด้านล่างของพระอบทองมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าสคศ2,557และตัวอักษรสีส้มข้อความว่าสวัสดีปีใหม่ ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมุงกุฎมีข้อความภาษาไทยพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีฟ้าว่าขอจงมีความสุขความเจริญและข้อความภาษาอังกฤษพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเขียวเข้มว่า Happy New Year 2014ด้านล่างของสคสมีแถบสีเขียวเข้มมุมล่างขวามีข้อความกอสอ .9 ปรุง060931ทค .56 พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา Printed at the สุวรรณชาติ Publishing D. พรมบุตร Publisher กรอบของสสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม